สวัสดีครับ ผมต้อมจาก CarInner ครับ วันนี้ผมอยู่กับรถยนต์ในค่ายเปอโยนะครับ รถรุ่นใหม่ล่าสุด น้องใหม่ล่าสุดของเปอโย เปอโย สองศูนย์ศูนย์แปด นะครับ รถยนต์ในกลุ่ม B-SUV ที่เปอโยนำเข้ามาทำตลาด เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะรีวิวพร้อมกับให้ข้อมูลว่าเปอโย สองศูนย์ศูนย์แปด คันนี้ ซึ่งเป็นน้องใหม่นะครับทำตลาดควบคู่กับ สามศูนย์ศูนย์แปด แล้วก็ ห้าศูนย์ศูนย์แปด ผมได้มีโอกาสลองขับนะครับจากกรุงเทพมหานครมาบริเวณชานเมือง เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับว่าฟีเจอร์ฟังก์ชันที่ติดตั้งเข้ามาระบบการทำงานต่างๆ ในรถยนต์รุ่นนี้จะมีความน่าสนใจมากน้อยแค่ไหนครับสำหรับ PEUGEOT สองศูนย์ศูนย์แปด รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ได้รับการนำเข้ามาจากประเทศมาเลเซีย เป็นรุ่นท็อปสุดนะครับหรือว่ารุ่นอาลัวนั่นเอง ตั้งราคาไว้ หนึ่งล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทครับ ซึ่งจะเป็นราคาในช่วงแนะนำจากนี้ไปนะครับราคาน่าจะถูกปรับขึ้นไปนะครับน่าจะทะลุหนึ่งล้านสองแสนบาทเป็นที่แน่นอนครับ รายละเอียดด้านดีไซน์ต้องบอกได้เลยนะครับว่า PEUGEOT สองศูนย์ศูนย์แปด เป็นน้องสุดท้องนะครับถ้าดูจากลายการผลิตในประเทศมาเลเซีย ก็จะผลิตรถยนต์ในกลุ่ม SUV ทั้งหมด สาม รุ่น ไม่ว่าจะเป็น สองศูนย์ศูนย์แปด สามศูนย์ศูนย์แปด แล้วก็ ห้าศูนย์ศูนย์แปด ซึ่ง ห้าศูนย์ศูนย์แปด ก็จะเป็นพี่ใหญ่ที่สุดเป็น SUV ขนาด เจ็ด ที่นั่ง แล้วก็ สามศูนย์ศูนย์แปด ก็จะเป็น SUV ขนาด ห้า ที่นั่ง ส่วนคันนี้เป็นน้องสุดท้องน้องเล็กสุดนะครับ แพลตฟอร์มต่างๆ ก็จะมีขนาดที่เล็กลงมา เรามาดูขนาดมิติแล้วก็ราคานะครับ ก็ถือว่าเป็นรถที่เข้าแข่งขันกับคู่แข่งในกลุ่ม B-SUV ซึ่งต้องบอกได้เลยว่าบ้านเรามีการแข่งขันกันสูงมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Honda HR-V Toyota ซี เอส อาร์ Nissan Kicks แล้วก็ Mazda ซี เอ็กซ์ สามสิบ ครับ โดย PEUGEOT สองศูนย์ศูนย์แปด รุ่นนี้เมื่อเทียบมิติตัวรถกับคู่แข่งในตลาด ขนาดตัวรถความยาวตัวรถนะครับอาจจะเป็นรองเล็กน้อย แต่ว่ามิติของระยะฐานล้อนะครับไม่ได้เป็นรองคู่แข่งเลย จะมากกว่าคู่แข่งในตลาดหลายรุ่นเสียด้วยซ้ำครับ เรียกได้ว่ามิติภาพรวมนะครับมิติความยาวตัวรถคันนี้อยู่ที่ สี่พันสามร้อย มิลลิเมตรและก็มิติความกว้างอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ มิลลิเมตร ส่วนมิติความสูงนั้นจะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร และก็ระยะฐานล้อก็จะอยู่ที่ สองพันหกร้อยห้าสิบ มิลลิเมตรด้วยกันครับ รายละเอียดด้านดีไซน์รอบคันนะครับใน PEUGEOT สองศูนย์ศูนย์แปด รุ่นนี้เมื่อเทียบกับใน สามศูนย์ศูนย์แปด แล้วก็ ห้าศูนย์ศูนย์แปด ที่อัปเกรดมาใหม่ต้องบอกได้เลยว่าเหมือนกันมากๆนะครับหน้ากระจังดีไซน์เหมือนกันเป็นหน้ากระจังที่ให้ความหรูหรานี่ครับมีเอกลักษณ์แล้วก็ดูมีมิติครับ สัญลักษณ์ตรงกลางก็จะเป็นรูปสิงห์ยกขานะครับดูสวยงามแล้วก็ดูหรูหรามากๆ รวมถึงนะครับไฟด้านหน้าเป็นไฟโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี แล้วก็นี่ครับแถบตรงนี้นะครับเป็นลักษณะของกรงเล็บนะครับเป็นไฟ Daytime Running Light นะครับแล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นสัญลักษณ์ที่เรียกว่าเขี้ยวสิงโตนะครับนี่ครับเป็นลักษณะรูปเขี้ยวเห็นไหมฮะรูปเขี้ยวสิงโตนะครับที่ได้รับการออกแบบเข้ามาใหม่ ตรงนี้ก็จะแลดูคล้ายกับใน สามศูนย์ศูนย์แปด แล้วก็ ห้าศูนย์ศูนย์แปด ครับให้ความหรูหราเลยทีเดียวครับ ส่วนอื่นๆนะครับเซ็นเซอร์ติดตั้งมาครบนะครับเซ็นเซอร์ด้านหน้าให้มาถึง สี่ จุดครับ ล้อนะครับเป็นล้อแม็กตกแต่งลาย two-tone เป็นล้อขนาด สิบเจ็ด นิ้วมาพร้อมกับยางขนาด สองหนึ่งห้า ห้าสิบ อาร์ สิบเจ็ด ครับนี่ครับให้มาเป็นยาง Goodyear ครับที่ติดตั้งเข้ามาหรือว่าเป็นยางติดรถนั่นเองครับ นี่ครับนอกจากนี้นะครับกระจกมองข้างก็ถือว่าเป็นฟังก์ชันฟีเจอร์ที่ให้มาครบ สามารถปรับพับนะครับควบคุมด้วยระบบไฟฟ้าทั้งหมด แล้วก็มีเซ็นเซอร์ที่เรียกว่า blind spot ติดตั้งเข้ามาบริเวณกระจกมองข้างครับ ส่วน rack หลังคานะครับที่ติดตั้งเข้ามาเป็น rack หลังคาสีดำมันหรือว่าสีดำ gloss black ถ้าตัวรถเป็นสีอื่นไม่ว่าจะเป็นขาวเป็นส้มเป็นเทา ตัว rack หลังคาก็ยังเป็นสีดำมันเช่นกันครับ จะเห็นได้ว่านะครับระยะฐานล้ออย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับว่าระยะฐานล้อของ Peugeot สองศูนย์ศูนย์แปด ไม่ได้เป็นรองใครในตลาดนี่ก็จะเป็นจุดเด่นนะครับทำให้พื้นที่ในส่วนของห้องโดยสารนะครับก็จะมีพื้นที่ที่นั่งสบาย แล้วก็มีพื้นที่ที่ทำให้เรานะครับมองว่ารถยนต์รุ่นนี้เมื่อเข้าไปนั่งแล้วไม่ได้เล็กอย่างที่คิดครับดีไซน์ด้านท้ายนะครับด้านท้ายเป็นไฟท้ายแบบกรอบใสแล้วก็ดีไซน์ด้านในนะครับเป็นลักษณะคล้ายๆกับ กรงเล็บสิงโตนะครับดูหรูหรามีเอกลักษณ์มากๆครับถ้าเทียบกับใน สามศูนย์ศูนย์แปด แล้วก็ ห้าศูนย์ศูนย์แปด ดีไซน์ไฟท้ายก็จะคล้ายกันเป็น ดี เอ็น เอ ที่ส่งต่อกันมาจริงๆครับ ส่วนฝาท้ายนะครับเปิดขึ้นมาเป็นโช้คอัพนะครับเปิดขึ้นยังไม่ได้เป็นฝาท้ายแบบไฟฟ้าครับฟังก์ชันฟีเจอร์ก็อาจจะแตกต่างจากคู่แข่งบ้างนะครับสำหรับด้านฝาท้าย แต่ว่าในภาพรวมนะครับก็ถือว่าฝาท้ายบานขนาดใหญ่แล้วก็เปิดได้สูงครับ ห้องเก็บสัมภาระหรือว่าพื้นที่เก็บสัมภาระด้านท้ายนะครับก็จะมีความจุอยู่ที่ สี่ร้อยสามสิบสี่ ลิตรไปจนถึงนะครับเมื่อเราปรับพับเบาะนะครับปรับพับเบาะเป็นที่เรียบร้อยหรือว่าปรับพับราบก็จะทำให้พื้นที่เก็บสัมภาระนะครับสามารถเก็บได้มากถึง หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด ลิตรด้วยกันครับก็เรียกได้ว่าปรับพับเบาะมาแล้วนะครับสามารถเพิ่มพื้นที่ในการขนสัมภาระได้มากขึ้นครับนี่ครับ เห็นดูเล็กๆอย่างนี้นะครับเมื่อเราปรับพับเบาะให้ราบเรียบลงไปนะครับนี่ครับ ก็จะสามารถขนได้ทั้งถุงก๊อฟกระเป๋าใบใหญ่ๆนะครับขนาด ยี่สิบ นิ้วขึ้นไปนะครับได้อย่างสบายๆรวมทั้งรถเข็นเด็กหรือว่าสามารถขนของมากมายขนของขนาดใหญ่ถ้าเราไปช้อปปิ้งตามห้างก็ยังสามารถปรับพับเบาะเพื่อจะขนสัมภาระขนาดใหญ่ได้เช่นกันครับ รถยนต์รุ่นนี้นะครับติดตั้งเครื่องยนต์เบนซินขนาด สาม สูบเป็นเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบแบบ สาม สูบนะครับ PureTech ความจุของเครื่องยนต์นะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ซีซีหรือว่า หนึ่งจุดสอง ลิตรให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ แรงม้าแล้วก็ยังมีแรงบิดสูงถึง สองร้อยสามสิบ นิวตันเมตรทำงานร่วมกันกับเกียร์อัตโนมัติแบบ Torque Converter หก จังหวะครับ ในด้าน feeling การขับขี่นะครับเครื่องยนต์เบนซินขนาด หนึ่งจุดสอง ลิตร Direct Injection ตอนนี้ผมก็ได้ลองนะครับบนสะพานพระรามเก้าลองดูนะครับว่ากำลังของเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดสอง ลิตร Direct Injection Turbo Block นี้นะครับตอบสนองได้ดีหรือเปล่าต้องบอกได้เลยว่าแรงบิด สองร้อยสามสิบ นิวตันเมตรนะครับสามารถปีนไต่ ทางชันนะครับบนสะพานแขวนพระรามเก้าแห่งนี้ได้อย่างสบายๆเรียกว่าเดินคันเร่งกันเล็กน้อยนะครับรถก็พุ่งออกไปข้างหน้าแล้วครับ นี่ก็จะเป็นเทคโนโลยีที่แตกต่างกันไปเพราะว่าบางค่ายนะครับคู่แข่ง B-SUV เหมือนกันแต่ว่าใช้เครื่องยนต์ที่เป็นเครื่องยนต์ไฮบริดก็จะเน้นในเรื่องของอัตราสิ้นเปลืองที่ประหยัดด้วยครับแต่ว่าทางเปอโยนะครับเลือกใช้เครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดสอง ลิตรเทอร์โบซึ่งเรียกว่า downsizing ลงมาหรือว่าเป็นเครื่องยนต์ขนาดเล็กสามสูบบล็อกนี้นะครับก็จะมีอัตราสิ้นเปลืองที่ประหยัดใกล้เคียงกันประหยัดอยู่ที่ประมาณ สิบห้าถึงสิบหก กิโลเมตรต่อลิตรจากการใช้งานนะครับที่ทางโปรโยได้เคลมมาไว้แล้วก็อัตราเร่งถือว่าใกล้เคียงกันมากๆครับอัตราเร่งศูนย์ถึงหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงรถยนต์คันนี้นะครับหรือว่าโปรโยสองศูนย์ศูนย์แปดรุ่นนี้สามารถทำอัตราเร่งได้ประมาณสิบวินาทีครับเรียกว่าเร็วมากๆครับสำหรับในเรื่องของการตอบสนองการขับขี่ครับ ส่วน feeling ที่เราได้นะครับก็ถือว่าพอตัวอยู่รถยนต์นะครับก็จะมีกลิ่นอายในสไตล์ยุโรปอย่างเต็มตัวแม้ว่าจะเป็นรถที่ประกอบในประเทศมาเลเซียก็ตามแต่ว่า feeling การขับขี่แม้ว่าจะเป็นรถที่เล็กแต่ว่าระยะฐานล้อที่ยาวอย่างที่ผมบอกไปว่าระยะฐานล้อยาวทำให้รถนะครับมีการบังคับควบคุมที่ดีนอกจากจะมีการจัดวางพื้นที่ภายในโดยสารได้กว้างแล้วนะครับก็จะช่วยในเรื่องของการบังคับควบคุมที่ดีด้วยครับ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง ลิตรเทอร์โบบล็อกนี้ลองขับดูแล้วนะครับตอนนี้นะครับความเร็ว หนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับก็ยังขับขี่ได้อย่างสนุกสนานนะครับประกอบกับตัวรถที่เล็กนะครับระยะตัวรถที่ไม่ได้ยาวอะไรทำให้เราขับขี่ได้สนุกมากครับ น่าจะเป็นรถอีกรุ่นหนึ่งที่เอาใจ Gen Y ได้ดีครับนี่ครับเน้นความคล่องตัวการขับขี่การตอบสนองการขับขี่ที่สนุกครับในเรื่องของการบังคับควบคุมในเรื่องของการตอบสนองนะครับครั้งนี้เป็นทริปสั้นๆนะครับขับออกมาจากกรุงเทพมหานครโปโยสุขุมวิทนะครับมายังบางกระเจ้าหรือว่าเส้นทางที่อยู่ในแถบแถบชั้นเมืองใกล้ๆกับริมน้ำเจ้าพระยานะครับถือว่าไม่ไกลมากแต่ว่าการตอบสนองการขับขี่ที่เรามีโอกาสได้ชูดบนทางด่วนขึ้นมานะครับก็สามารถทำความเร็วแตะ หนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตรได้อย่างไม่ยากเย็นแล้วก็การตอบสนองการขับขี่ถือว่าทำได้เร็วเลยทีเดียวครับนอกจากนี้นะครับนอกจากอัตราเร่งที่รวดเร็วการตอบสนองที่ดีแล้วนะครับจังหวะเร่งแซงต่างๆนะครับในช่วงที่รถติดมากๆแล้วก็ได้ลองดูนะครับลองมุดดูในจังหวะเร่งแซงต่างๆก็ถือว่าทำได้ดีครับนี่ครับในขณะที่เราลองทดสอบดูนะครับว่ามีระบบเตือนเมื่อรถออกนอกช่องจราจรหรือเปล่านะครับก็จะเป็นเซ็นเซอร์เตือนขึ้นมาทันทีที่เราขับทับเส้นป่าหรือว่าเส้นทึบนะครับก็จะมีเซ็นเซอร์เตือนให้เรานะครับระมัดระวังมากขึ้นครับ รวมไปถึงนะครับเซ็นเซอร์เตือนนะครับเมื่อเราขับรถใกล้ข้างหน้าหรือว่ามีโอกาสเสี่ยงที่จะเกิดการชนนะครับก็จะมีเซ็นเซอร์เตือนขึ้นมานะครับเป็นลักษณะที่เป็นไฟเตือนขึ้นมาบริเวณแผงหน้าปัดนั่นเองครับนี่ครับ เป็นไฟ warning เตือนขึ้นมาให้เรามีความระมัดระวังมากขึ้นนั่นเองครับ รวมถึงนะครับเซ็นเซอร์อื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นเซ็นเซอร์ blind spot บริเวณกระจกมองข้างซ้ายหรือขวานะครับ ก็ยังทำงานได้อย่างแม่นยำเราลองดูแล้วนะครับว่าเมื่อมีรถแซงขึ้นมาจากซ้ายหรือขวานะครับเซ็นเซอร์ blind spot ก็จะทำงาน และก็แจ้งเตือนบริเวณกระจกมองข้างทันทีครับ feeling การขับขี่ต่างๆนะครับ ถือว่าเป็นรถที่มีการตอบสนองของเครื่องยนต์ที่ดีนะครับ ก็จะเน้นความแตกต่างที่หลากหลายนะครับ ถ้าเทียบกับในไฮบริดแล้วไฮบริดอาจจะประหยัดกว่านะครับ แต่ว่าตัวเลขไม่ว่าจะเป็นตัวเลขอัตราเร่งนะครับ ศูนย์ถึงร้อยที่เคลมเอาไว้ก็ถือว่าใกล้เคียงกับเครื่องยนต์ไฮบริดและก็อัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยตัวเลขที่เคลมเอาไว้นะครับ ถือว่าไม่ได้ขี้เหร่อะไรเลยนะครับ สิบห้าถึงสิบหก กิโลเมตรต่อลิตรครับ ตัวเลขนะครับอาจจะดูใกล้เคียงกับเครื่องยนต์ไฮบริดเสียด้วยซ้ำครับ ก็อาจจะกินกว่าหน่อย แต่ว่าถือว่าทำได้ประหยัดแล้วสำหรับรถยนต์ยุคนี้ครับ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับรถยนต์แบรนด์โปโยก็จะเลือกแผนทำตลาดโดยใช้เครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ โดยการ downsizing หรือว่าลดขนาดลงมาเพื่อจะลดมลพิษ แต่ว่าไปเพิ่มในส่วนของกำลังอัดจากเทอร์โบเข้าไปนะครับทำให้รถยนต์รุ่นนี้มีการตอบสนองที่ดี แล้วก็ขับขี่ได้อย่างสนุกสนานมากยิ่งขึ้นด้วยครับ รวมไปถึงนะครับก็ยังให้อัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงที่ประหยัดด้วยครับ การบังคับควบคุมต่างๆนะครับ ถือว่าทำได้ดีมากครับ นอกจากนี้นะครับพวงมาลัยที่ติดตั้งมาใน PEUGEOT สองศูนย์ศูนย์แปด เป็นชุดพวงมาลัยไฟฟ้านะครับที่เวลาขับใช้งานในเมืองหรือว่ารอบเดินเบานะครับพวงมาลัยก็จะเบาใช้งานได้อย่างคล่องตัว แต่ว่าเมื่อเราใช้ความเร็วสูงขึ้นนะครับพวงมาลัยก็จะแปรผันน้ำหนักให้มีความหนักมากขึ้นนะครับทำให้เราขับขี่ได้อย่างมั่นใจ แล้วก็เห็นได้ชัดเลยนะครับว่าการบังคับควบคุมที่แม่นยำแล้วก็การขับขี่ที่สบายนะครับพวงมาลัยไฟฟ้ามีส่วนมากๆครับสำหรับรถยนต์ยุคนี้ครับ ภาพรวมของสมรรถนะการขับขี่ที่เราได้ลองมานะครับ ถือว่า PEUGEOT สองศูนย์ศูนย์แปด น้องใหม่รุ่นนี้นะครับ เป็นรถที่มีการตอบสนองที่ดี แล้วก็ขับขี่ในเมืองได้อย่างสนุกสนานครับ ถ้ามีโอกาสนะครับ ผมก็จะยืมรถยนต์รุ่นนี้มาทำการทดสอบแบบเต็มอีกครั้งนะครับ มาดูกันว่าผลทดสอบจริงๆสำหรับการทดสอบผ่านเครื่องมือทดสอบของเราไม่ว่าจะเป็นอัตราเร่งระยะเบรกแล้วก็ดูในเรื่องของภาพรวมการใช้งานนะครับ ว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ในอนาคตก็น่าจะนำมาทำการทดสอบแบบเต็มๆอีกครั้งครับ ส่วนวันนี้นะครับที่ได้ลองในระยะทางสั้นๆ แล้วก็ได้ขับทดสอบนะครับ ก็ถือว่าประทับใจนะครับนี่ครับรถเล็กขนาดนี้แต่ว่าขับขี่ได้อย่างสนุกสนานครับ ถ้าเทียบกับคู่แข่งที่เราได้ทดสอบมาหรือว่าเราได้ลองมานะครับ ถือว่า PEUGEOT สองศูนย์ศูนย์แปด ไม่ได้เป็นรองคู่แข่งในตลาดครับสำหรับในเรื่องของการบังคับควบคุมเรื่องของการตอบสนอง แต่ว่าเครื่องยนต์นะครับก็จะเห็นได้ชัดว่าจุดต่างของเครื่องยนต์ของ PEUGEOT สองศูนย์ศูนย์แปด ก็จะเป็นเครื่องยนต์แบบ Direct Injection เพราะฉะนั้นในเรื่องของจังหวะรอบเดินเบาต่างๆ เวลาเราเหยียบคันเร่งลงไปก็จะมีเสียงเคกเสียงโขกบ้างนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นรูปแบบหรือว่าเป็นลักษณะการทำงานของเครื่องยนต์ Direct Injection ครับ ส่วนอื่นๆนะครับ ด้านช่วงล่างช่วงล่างด้านหน้าเป็นอิสระ MacPherson Strut ด้านหลังเป็น torsion beam นะครับที่ได้รับการ set up เข้ามาการให้ตัวต่างๆ การบังคับควบคุมนะครับ ช่วงล่างถือว่าใช้ได้เซตมาเน้นนุ่มหนึบเป็นหลัก แต่ว่าการสะท้านสะเทือนในสไตล์ของ torsion beam ก็ยังมีบ้างเล็กน้อยนะครับ แต่ว่าภาพรวมแล้วนะครับก็จะเป็นรถที่ set up ในสไตล์หรือว่ามีกลิ่นอายในสไตล์ยุโรปเต็มๆอยู่แล้วสำหรับรถยนต์รุ่นนี้นะครับมีความต่างกันเหมือนกันถ้าเทียบกับรถยนต์ในตลาดหรือว่าถ้าลองขับรถยนต์ญี่ปุ่นมา ในรถรุ่นนี้นะครับการให้ตัวของช่วงล่างก็จะมีกลิ่นอายหรือว่ามีสไตล์ความเป็นรถยุโรปค่อนข้างสูงเลยครับ ส่วนรายละเอียดของ เบาะนั่งนะครับเบาะนั่งก็ถือว่าเป็นเบาะนั่งที่ดี เมื่อกี้ผมได้มีโอกาสไปลองนั่งเบาะนั่งด้านหลังแล้วนะครับแม้ว่าจะได้รับการออกแบบให้เบาะนั่งด้านหลัง ดูเตี้ยไปสักนิดนะครับ แต่ว่าระยะของเบาะก็ทำให้เรานะครับนั่งได้อย่างสบายอยู่ ส่วนพนักพิงด้านหลัง เบาะนั่งสามารถปรับแยกส่วน หกสิบ สี่สิบ ปรับพับนะครับ เพื่อจะไปหยิบจับของหรือว่าสัมภาระด้านหลังได้อย่างสบายๆครับ ดีไซน์นะครับมีการออกแบบในลักษณะที่เรียกว่า iCockpit ครับ โดยโปโยนะครับตั้งใจออกแบบ ลักษณะการใช้งานต่างๆ อุปกรณ์ต่างๆ ให้ผู้ขับนะครับสามารถใช้งานฟังก์ชัน แล้วก็ฟีเจอร์อุปกรณ์ต่างๆ ได้อย่างง่ายดายครับนี่ครับจะเห็นได้ว่าหน้าจอของเครื่องเสียงขนาด เจ็ด นิ้วตรงนี้มีการออกแบบให้มีมุมองศาเอนรับกับการใช้งานของผู้ขับทำให้เรานะครับสามารถเข้าไปใช้งานแล้วก็สั่งงานได้ง่ายด้วยครับนี่ครับปลายมือแล้วก็สามารถเข้าไปเลือกฟีเจอร์ฟังก์ชันต่างๆ ได้อย่างสะดวกสบายครับ รวมไปถึงนะครับเครื่องเสียงชุดนี้เป็นเครื่องเสียงหน้าจอขนาด เจ็ด นิ้วหน้าจอสี แอล ซี ดี สามารถรองรับได้ทั้ง Android Auto และก็ Apple CarPlay สามารถเข้าไปดูข้อมูลการทำงานต่างๆ ได้นะครับ แล้วก็สั่งงานโทรศัพท์เข้าออกได้ด้วยครับ รวมถึงนะครับนะครับ มีโหมดการทำงานนะครับ YouTube Music มีฟังก์ชันฟีเจอร์การทำงานต่างๆ ที่สามารถรองรับกับเครื่องเสียงชุดนี้ได้ด้วยครับ นอกจากนี้นะครับที่อยากจะพูดถึงอีกอย่างก็คือดีไซน์ของแผงแดชบอร์ดนะครับต้องบอกได้เลยว่าสวยงามมากๆ เป็นดีไซน์ที่มีเส้นสายที่เน้นหรูหรา รถที่มีระยะฐานล้อที่ยาวหรือว่า wheelbase ที่ยาวทำให้พื้นที่ในห้องโดยสารนะครับดูกว้างแล้วก็นั่งสบายด้วยครับนี่ครับโปโยเลือกใช้สีโทนสีเข้มมานะครับ เพราะว่ามั่นใจจริง ๆ ว่าห้องโดยสารในรถรุ่นนี้นะครับแม้ว่าจะเป็นน้องสุดท้องน้องเล็กสุด แต่ว่าไม่ได้แคบอย่างที่คิดครับ ซึ่งผมลองมานั่งดูแล้วก็ไม่ได้แคบจริง ๆ ครับนี่ครับโทนสีดำที่ตกแต่งเข้ามานะครับ เส้นสายดูสปอร์ตแล้วก็ระยะต่างๆ การจัดวางเบาะนะครับ จะเห็นได้ว่าเบาะนั่งนะครับ จุดเด่นเลยก็คือระยะของเบาะนั่งนะครับนี่ครับ ตัวเบาะรองนั่งก็จะมีระยะของพื้นเบาะที่ยาว ลองนั่งดูแล้วนะครับ ก็พบว่าตัวเบาะนะครับโอบกระชับลำตัวแล้วก็นั่งได้อย่างสบายครับ นอกจากนี้นะครับ จุดเด่นอีกอย่างก็คือดีไซน์ของพวงมาลัยพวงมาลัยชุดนี้นะครับ มีดีไซน์ที่หรูหรานะครับ เป็นรูปทรงคล้ายๆ ทรงแปดเหลี่ยม ก็ถือว่าคล้ายๆกับใน สามศูนย์ศูนย์แปด แล้วก็ ห้าศูนย์ศูนย์แปด เหมือนกันนะครับ แต่ว่าดีไซน์ก็ดูแตกต่างกันไปเล็กๆ น้อยๆ เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction สามารถปรับทิศทางได้ถึง สี่ ทิศทางเช่นกันครับ เรียกว่าครบเครื่องจริงๆ สมกับราคาค่าตัวครับ มาตรวัดเรือนไมล์ตรงนี้ มาตรวัดตรงนี้เป็นหน้าจอขนาด สิบ นิ้ว เป็นจอแบบ สาม มิติ ถ้าเรามองเข้าไปนะครับ จะเห็นได้ว่าตัวเลขต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นตัวเลขความเร็วรถนะครับ ก็จะมีตัวเลขที่ลอยขึ้นมา แล้วก็การสั่งงานต่างๆ ก็จะเห็นว่าอักษรนะครับลอยขึ้นมาบริเวณกรอบหน้าจอครับ ถือว่าเป็น หน้าจอแบบสามมิติที่มีความทันสมัย แล้วก็ดูหรูหราเลยทีเดียวครับ เพื่อนๆก็จะได้เห็นแล้วนะครับว่า PEUGEOT สองศูนย์ศูนย์แปด รุ่นนี้ น้องสุดท้องรุ่นนี้นะครับมีการถ่ายทอด ดี เอ็น เอ จาก สามศูนย์ศูนย์แปด ห้าศูนย์ศูนย์แปด เข้ามามากน้อยแค่ไหนนะครับแล้วก็ฟังก์ชันฟีเจอร์รวมทั้งวัสดุต่างๆ ที่ติดตั้งเข้ามาสมราคาค่าตัวสมกับเป็นรถยุโรปหรือเปล่านะครับผมก็ได้เล่าได้รีวิวให้กับทุกท่านทราบแล้วนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้าง สุดท้ายผมก็ต้องขอขอบคุณบริษัทเปอโยประเทศไทยจำกัดนะครับที่เปิดโอกาสให้เรามาร่วมทริปทดสอบรถยนต์ PEUGEOT สองศูนย์ศูนย์แปด รุ่นนี้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ